รอบนี้ได้เป็นตัวฮิลอีกแล้ว
Clean up your aim. I don't want a repeat of Paraguay.
What are you talking about?
ข้าจะรักษาพวกเจ้า เอง
Aim is fine.
ไม่ต้องห่วง
I caught friendly fire in San Lorenzo, remember?
All right. That's San Lorenzo.
ไป
Initial flashpoint. Mark.
มอล่านี่ครบเครื่องนะครับ ฮิวก็แรง ตีก็แรง ตีก็ตีก็ง่าย
Let's take it back.
I'll find my own path. I'm on the objective. You take a lot of damage, huh? Thanks for the touch-up.
รถฮอกไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ ไม่ตามไม่หันกลับมาดูตัวฮิว
Time to get clever.
Personne n'échappe à mon regard.
I'm with you.
อย่างนี้ไม่น่าจะชนะครับผม ตัวเท้งไปข้างหน้าอย่างเดียวไม่รู้จักหันหลัง
Draw strength from nature.
แล้วตัวฮิวอีกตัวก็ชอบแยกไปจัง
To my will.
มาหัน
Let the Kitsune guide you!
ผมผมผมโดนใครเก็บอะโดนบิ๊กบิ๊กกิเต้เก็บนะครับ วาร์ปหนีไม่ทัน นี่ขนาดใช้อันติด้วยนะครับ
¿Cuántas veces más voy a fallar?
Moving into position on the objective.
My pylon is down. Overtime.
กูดาวนานอยู่ โดนอะไรอีก โดนอะไรอีก
You know what they say? Just go with the flow.
ไปอีกจุดหนึ่งแล้วกันครับ
Flashpoint Ruins.
อะไรนะ รูบิน ผมได้ยินไม่ชัด ใช่ไหม นี่ checkpoint อืม แล้วทีมอยู่กระจายกันด้วยนะ ไม่ไม่ตามกัน เท้งไปทาง ฮิวไปทาง ตามเท้งแล้วกัน เท้งมันจะไปเดินไปโง่ๆไงก็ตามมันแล้วกัน
Spend every moment growing into who you
เอ็นนาไม่ฮิวนะครับ วิ่งออกไปหนึ่งหนึ่งกับตัวอะไรไม่รู้ แล้วก็โดนเขาแค่ตุย
This ends now.
Life protects life. Enjoying the view? Take cover. The tree's strong. Better? ชีวิตปกป้องชีวิต ฉลาดกันนักนะเอ๊ะหรือเราโง่เอง
ตัวเทงโดนเก็บนะ
That should do it.
อ๋อไม่ใช่ ตัวเทงเราเก็บต่างหากเก็บเขา เหมยไม่รอดนะครับผมน่าสงสาร โอเค จุดนี้คลองได้นะครับ ไปต่อ แทงไปทาง ทีมไปทาง แล้วแทงคือเหมือนพุ่งไปตายอ่ะ เราจะตายไปด้วยกัน ฮิวห้าพันสี่แล้ว อีกทีมฮิวสู้ไม่ได้นะครับ ฮิวดิฟ อุ้ยฮิวไม่ได้นะอย่างเงี้ย ยิงทิ้งก่อน โดนเก็บนะครับ
Heroes never die.
I should think that one over again.
โห resurrect ตัว damage จะชุบตัว damage นะครับ น่าจะเก็บไว้ชุบแท้ง
We don't make
I will not leave a broken world behind.
แต่แท้งเราก็เก่งนะ ขนาดไม่มีตัวฮิวตามยังรอดอ่ะนะ
Apagando las luces.
บูเวอร์
狐の鍵爪を解き放て。
โดนอะไรอีก นี่ขนาดฮิวตัวเองแล้วนะ คว้างขวดยาใส่ โอ้ย อิมมาซี่มึง แล้วมึงก็ไปตาม sniper นะนะ โอ้ย
They are taking hold of the objective. We must stop them.
เมอร์ซี่ไปตาม heal sniper ว่ะ ไม่น่า
Experience tranquility. I am on the A reminder that life is never easy.
Securing the objective. Mobilize here. Freya, at your service.
Fire at will.
ที่ไหนต่อ เอ้า เปลี่ยนเป็นมอสซี่เฉย
Heroes never die.
เนี่ยละตัวเฮง เรียบร้อยนะครับผม ไปไปต่อ แต่ตัวฮิวเออตัวแทงเราจริงจัดนะครับ บูคนเดียว บูกลางอยู่กลางดงคนเดียวยังรอดอ่ะ ตามฮิวแทงนะครับ
E M P activated.
Enemy turret ahead.
One small step at a time.
Enemy turret down.
We must accelerate.
Personne n'échappe à mon regard.
พุ่งไปนะครับผม นู่นอีกห้าสิบเมตร เนาะไปบูกันอยู่นู่นน่ะแทนที่มันจะพุ่งพุ่งมาแบบตรงจุดเนี่ย ก็กลายเป็นทีมแยกกันอีก
By the dragon.
Flashpoint unlocked.
ตัวเทงเรานี่ตัวเทงเรานี่แน่นอนจริงๆ
My own path.
โหดจัด หมื่นแปดแล้ว อุ้ยกลางหัวเลย
You know what they say?
Go with the flow.
ก็ฮิวหมื่นสองนะครับ แล้วก็แทงนี่ damage หมื่นเก้านะครับผม ยังโหด โอเคให้แทงแล้วกัน นะตัวฮิวก็พอได้ ให้มันแล้วกัน